เอาแล้วนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับวันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าเฟิ่งหาวของเรานั่นเองนะครับทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับที่อนุญาตให้ผมนะครับเอามังงะที่ทางเพจนี้แปลนะครับมาทำช่อง YouTube นะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจพี่เขาด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็รับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนที่สี่สิบ คุมทหารรับจ้างหมาป่า จงฆ่าคนของตระกูลเฟิ่งให้หมดซะ ฮึ ให้เราจัดการแต่แรกก็จบแล้ว เจ้าจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานแบบนี้ด้วย เพียงข้าคนเดียวก็จัดการตระกูลเฟิ่งได้หมดแล้ว แย่แล้ว สองคนนั่น มันขอบเขตปรมาจารย์ขั้นแท้จริงทุกคนถอยมาซะ ฆ่ามันซะ ข้าจะให้เงินพวกเจ้าทั้งหมดเลยจงฆ่าพวกมันให้หมดซะ ขอโทษด้วยนะเจ้าพวกคนของตระกูลเฟิง อย่าโทษข้าเลยข้าต้องทำเพื่อเงิน ตายซะ ท่านพ่อ พวกขยะแบบนี้ ข้าคนเดียวก็พอแล้ว โอ้ ผู้หญิงคนนี้มาจากไหนกัน เจ้ามีคุณสมบัติสายฟ้าที่หายากนะ แต่น่าเสียดายที่ระดับของเจ้ายังต่ำเกินไป เฟิ่งหาวช่วยข้าที หาวเอ๋อไปช่วยคุณหนูย่านเถอะ แต่ ท่านพ่อท่าน ไปซะข้าไม่เป็นไร ครับ ไปเลยตำราปรุงยา นี่มันความสามารถในการรักษาของเขาแข็งแกร่งมาก ฮิฮิ ข้าจะให้เจ้าชดใช้เรื่องที่เจ้ามาดูถูกคุณหนูคนนี้เอง อ๋อ เวนเอ้ย เฟิงซานฆ่าผู้หญิงคนนั้นซะ แล้วข้าจะมอบตำแหน่งหัวหน้าให้เจ้า อ่ะ เจ้า ฮิฮิหัวหน้า มันหมดยุคของท่านแล้ว พี่น้องกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบการนำของท่าน หัวหน้าเฟิง หัวหน้าผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้ข้าคือหัวหน้ารุ่นที่สอง ผู้หญิงคนนั้นน่าจะมาจากตระกูลใหญ่ ดังนั้นค่าหัวของนางเทียบกับตระกูลเฟิงไม่ได้แน่นอน ดังนั้นสมบัติทั้งหมดของพวกเจ้าสองตระกูลต้องเป็นของข้า ไม่มีปัญหาใช่ไหม ไม่ ไม่มีปัญหา อ๋อด้านหลังเหรอ สาวน้อยสายไปแล้ว ตายซะ ตอนที่สี่สิบเอ็ด เฟิงฮาว โอ้ รับหมัดของข้าไปเต็มๆแต่ยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ เฟิงฮาว เจ้าจะตายไม่ได้นะ เจ้ายังไม่ได้ทำตามที่ตกลงกับข้าไว้เลย เจ้าห้ามตายนะ ฮาวเอ๋อ ตายแล้วเหรอ มันจบแล้ว ข้าเฟิงฮาวเลยข้ามันซะข้าต้องการให้เฟิงเฉินได้ลิ้มรสความเจ็บปวดของการสูญเสียลูกตนเองไป ฮิฮิได้เลย นี่มันขอบเขตปรมาจารย์ขั้นแท้จริง ขออภัยที่ข้ามาช้า และทำให้ท่านต้องตกอยู่ในอันตรายครับคุณหนู ฆ่าพวกมันให้หมดซะ ข้าต้องการให้พวกมันทุกคนตายอยู่ที่นี่ ครับ คุณหนู ดูเหมือนว่าข้า จะไปทำให้คุณหนูผู้สูงศักดิ์ไม่พอใจสินะเช่นนั้นก็เข้ามาเลย ข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมดทุกคนเลย ข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของข้าเอง หนีแล้วหัวหน้าจะเอาจริงแล้วรีบหนีเร็วเข้าไม่งั้นเราจะโดนลูกหลงไปด้วย อ๋ออยู่ขอบเขตปรมาจารย์ขั้นแท้จริงเหมือนกันแต่เขากลับโจมตีไม่ได้ โดนแม้แต่ทีเดียวเลยงั้นเหรอ หนีแล้ว อ่ะ คุณหนูไม่ต้องห่วงครับเด็กคนนี้ยังไม่ตายเขาเพียงแค่สลบไปเท่านั้น คุณหนู ภารกิจของท่านในภูเขาสัตว์อสูรสำเร็จแล้ว และท่านผู้นำต้องการให้ท่านกลับบ้านพร้อมกับข้าครับ ท่านลุง หนูขอฝากท่านบอกเฟิงหาวด้วยนะคะ ว่าอย่าลืมข้อตกลงของเรา ในภูเขาสัตว์อสูร ขอบเขตปรมาจารย์ขั้นแท้จริง ยังเป็นเพียงคนคุ้มกัน อำนาจของตระกูล นี้มันมากแค่ไหนกันเชียว ข้าไม่รู้เลยว่านี่คือโชคดีหรือไม่ดีของฮาวเออกันแน่ เหล่าคนของตระกูลเฟิงจงฟัง เราจะไล่กำจัดเศษซากของตระกูลหู และตระกูลหยางให้หมด ครั้งนี้ตระกูลเฟิงได้กำจัดทั้งสองตระกูลจนสิ้น และเข้ายึดทรัพย์สมบัติทั้งหมดของทั้งสองตระกูลมา ในขณะเดียวกันกลุ่มทหารรับจ้างหมาป่า ที่มีคนหลายพันคนก็ถูกกำจัดจนสิ้น ภายใน ชั่วข้ามคืน และไม่มีทีท่าว่าจะมีใคร คัดค้านกับเรื่องในครั้งนี้ ตอนนี้ตระกูลเฟิง ได้ถือกำเนิดใหม่ จากเศษธุลีทะยานสู่ท้องนภา ห่าวเอ๋อลูกตื่นแล้วหรอ ห่าวเอ๋อเจ้าอย่าเพิ่งขยับเลยตอนนี้ร่างกายของเจ้ากระดูกหักไปทั้งตัว เจ้าต้องพักฟื้นตัวก่อน ท่านพ่อเอาสมุนไพรสดมาให้ข้าหน่อยได้ไหมข้าอยากกินมัน เอ๊ะกิน สมุนไพรสด ห่าวเอ๋อเจ้าเป็นนักปรุงยางั้นเหรอ ตอนที่สี่สิบสอง การเปิดเผยตัวตนของนักปรุงยาทำให้ตระกูลเฟิงตั้งหลักในเมืองยู่หลานได้อย่างมั่นคง เป็นตระกูลที่มั่นคงที่สุด แต่ เงินที่ต้องเอาไปซื้อพวกสมุนไพร เนี่ย ทำข้าแทบจะบ้าตาย ท่านอาจารย์น้อยช่วยข้าด้วย อะอะไรนะ ด้วยความแข็งแกร่งในตอนนี้ของเจ้าอย่างน้อยๆเจ้าก็เป็นนักปรุงยาขอบเขตลึกลับขั้นสูงแล้ว ทำไมเจ้าถึงยังขาดแคลนเงินอยู่อีกล่ะ เจ้าเนี่ยมันตัวตนที่แสนน่าอับอายของเรานักปรุงยาเลยนะ เจ้าคิดว่าคัมภีร์มันคือผักกวาดข้าวหรือไงข้าจะบอกเจ้าว่าข้าจะไม่ให้เจ้าอีกแล้วฮึ หากท่านไม่อยากให้ท่านก็ไม่ต้องให้ ข้าไม่ง้อหรอกคนใจร้าย ดูสิ นั่นมันคุณชายของตระกูลเฟิง ว่ากันว่าเขาคือนักปรุงยาแหละ น่าอิจฉาจริงๆ เขาคือคนเปลี่ยนเมืองยู่หลานแห่งนี้ด้วยตัวคนเดียว นักปรุงยาคนอื่นๆต่างมีฐานะร่ำรวยกันทั้งนั้นแต่ดูข้าที่เป็นนักปรุงยาเหมือนกันสิ ข้าจะไปหาสมุนไพรได้จากไหนล่ะเนี่ย เอ๋อข้าเกือบลืมไปเลยว่าข้ายังเอาสมุนไพรจากที่นี่ได้ คุณชายเฟิง ฝากไปแจ้งทีนะ ว่าข้ามาที่นี่เพื่อรับสมุนไพรที่ท่านอาจารย์ข้าสั่งไว้ คุณชายเฟิงหาว โปรดตามดิฉันมาที่ห้องด้านในเลยค่ะ อ๋อคุณชายเฟิงหาวโปรดรอสักครู่ สมุนไพรพร้อมแล้วครับ ข้าจะส่งให้ท่าน ในภายหลัง ฮ่าฮ่าฮ่าสมุนไพรที่จะเอามาให้ข้าต้องเป็นระดับสูงนะไม่เช่นนั้นข้าก็ไม่ต้องการมัน มั่นใจได้เลยครับพวกมันเป็นของชั้นหนึ่งทั้งหมด นี่ข้า นี่เขาคิดจะซื้อใจข้างั้นเหรอ อาจเป็นเพราะตัวตนของชายลึกลับ โอหยางผิง เลยจัดเตรียมแต่ของดีๆให้ข้าก็ได้ นี่คือสมุนไพรที่ทางหอการค้าหยาเก๋อของข้าเตรียมให้เป็นของขวัญของคุณชายเฟิ่งห่าวครับ จริงดิ เยี่ยมเลยหากมีสมุนไพรมากขนาดนี้มันก็พอสำหรับการฝึกของข้าแล้ว ท่านมอบสมุนไพรล้ำค่าแบบนั้นให้คุณชายเฟิ่งห่าวเพื่ออะไรหรอคะ สมุนไพรที่ราคาแค่ไม่กี่แสนเหรียญทองไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับหอการค้าของเรา แต่สำหรับการสานสัมพันธ์ กับนักปรุงยาขอบเขตลึกลับ การลงทุนนี้คุ้มค่าแน่นอน หากข้าไม่เลือกเส้นทางแห่งผู้ฝึกตนข้าอาจจะต้องเป็นแบบพวกเขาก็ได้ ต้องมีชีวิตอยู่ในความสับสนตลอดไป ในโลกที่โหดร้ายเช่นนี้หากอ่อนแอก็จะไม่มีแม้แต่ศักดิ์ศรี ไม่สามารถมีชีวิตรอดไปได้ ดังนั้นในโลกใบนี้ ข้าจะต้อง ยืนอยู่บนจุดสูงสุด ถึงเวลาแล้ว ที่จะออกเผชิญโลกกว้าง เมืองชีหยาง ข้ากำลังจะไปหาแล้ว ห้าวันต่อมา ในที่สุดก็เห็นเมืองสักที มีขบวนคาราวานมากมายขนาดนี้ในเมืองเล็กๆ เช่นนี้ได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่าผู้คนที่นี่ จะคุ้นชินกับขบวนคาราวานด้วย เอ๊ะ หรือว่า ที่นี่ คือพื้นที่ของโจรร้อยขบวน พื้นที่โจรร้อยขบวนคือทางเดียวที่จะไปถึงเมือง มีข่าวลือว่าที่นี่มีโจร หลายร้อยคน ทุกคาราวานที่พบพวกมันหากคนคุ้มกันไม่แข็งแกร่งพอ หรือไม่มีของที่มีประโยชน์ กับพวกมัน ก็จะไม่มีใครเหลือรอดกลับไป มันค่อนข้างอันตรายที่จะฝ่าโจรร้อยขบวนด้วยตัวคนเดียว คงจะดีกว่าหากไปเข้าร่วมกับคนอื่น กลุ่มทหารรับจ้างวายุอัมพันธ์กำลังรับสมาชิกใหม่ เราไปดูกันเถอะ ได้ยินมาว่าค่าตอบแทนสูงลิ่วเลยนะรีบไปกันเถอะ นั่นไง ตอนที่สี่สิบสาม กลุ่มทหารรับจ้างวายุอัมพันธ์ของเรา ได้รับคำว่าจ้างที่มีค่าตอบแทนสูงมาก และกำลังขาดกำลังคนข้ามาที่นี่เพื่อหาสมาชิกหนึ่งร้อยคน พี่น้องคนไหนสนใจสามารถเข้ามาสมัครได้ที่ทางนี้เลยค่าตอบแทนคือ หนึ่งพัน เหรียญทอง อ๋อ หนึ่งพันเหรียญทอง กลุ่มทหารรับจ้างวายุอัมพันธ์ช่างใจกว้างจริงๆ ข้าได้ยินมาว่า หวงเหมิง หัวหน้าของกลุ่มทหารรับจ้างนี้อยู่ขอบเขตปรมาจารย์ขั้นแท้จริง หากเราติดตามเขา ในอนาคตภายภาคหน้า เราต้องไม่มีอันตรายอะไรแน่ๆ แล้วพวกเราจะมัวรออะไรอยู่ล่ะ รีบไปสมัคร สักสิ ตอนที่สี่สิบสี่ เฟยเอ๋อค่อยๆกินก็ได้ พี่ยังมีให้เจ้ากินอีกเยอะ เฟยเอ๋อกินจนอิ่มเลย เนื้อย่างของพี่ชายอร่อยมากๆ เช็ดปากซะสิ ปากเลอะหมดแล้ว อืม เฟยเอ๋อ คุณหนูเฟยเอ๋อ ท่านมาที่นี่ทำไมกันครับ เฟยเอ๋อหิว เฟยเอ๋อเลยออกมาหาอาหารกิน อ๋อ อะไรนะ นี่ท่านออกมาขออาหารคนอื่นกินงั้นเหรอ ข้าเป็นห่วงมากเลยนะครับ ข้าก็แค่ให้เฟยเอ๋อกินเนื้อย่างเอง เจ้ามีปัญหาอะไรงั้นเหรอ เจ้า เป็นใคร ข้าคือสมาชิกชั่วคราวของกลุ่มทหารรับจ้างวายุอัมพันธ์ เฟิ่งห่าว สมาชิกชั่วคราว ดี เช่นนั้นข้าจะไปถาม หวงเหมิงว่ามีคนเช่นเจ้าอยู่ไหม คุณหนูเฟยเอ๋อ เราไปกันเถอะครับ ปูเฟย พี่ใหญ่ไม่ใช่คนเลวนะ จากความเร็วก่อนหน้านี้ ชายชราผู้นี้ต้องอยู่ขอบเขตปรมาจารย์ขั้นสูงแน่ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่คนคุ้มกันในการเดินทางครั้งนี้ แต่เขาเป็นคนคุ้มกันของเฟยเอ๋อ สามวันต่อมา ปูเฟยก็มากินด้วยกันสิ ไม่เป็นไรครับ เชิญคุณหนูเฟยเอ๋อกินได้ตามสบายเลยครับ จอก เนื้อย่างของพี่ชายอร่อยนะ ขอบคุณน้องชาย อ๋อ เกิดอะไรขึ้นกัน เจ้าปกป้องคุณหนูไว้ ดูเหมือนว่าจะถูกวางยาพิษ ที่ใดมีพิษที่นั่นย่อมมีผู้ใช้พิษ ดูเหมือนพวกมันจะเชิญผู้ใช้พิษมา ข้าจะไปดูสถานการณ์หน่อย เจ้าจงปกป้องคุณหนูไว้ และอย่าขยับไปไหน โชคดีที่ไม่ใช่พิษระดับสูง และผลของมันจะหายไปเองในอีกไม่นานนี้ เจ้าคนทรยศ ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ หากมันได้เงิน ทำไมข้าจะไม่ทำล่ะ หัวหน้า ท่านอย่าโทษข้าเลยนะ ข้าห่วงเหมิงตาบอดเองที่นับเจ้าเป็นพี่น้อง ลาก่อนหัวหน้า เจ้านี่เอง บอกมาซะ ว่าใครเป็นคนส่งเจ้ามา ฮิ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  แล้วพวกเจ้าจะรู้เองในเร็วๆนี้ อย่าหนีนะ พ่อบ้านเฟยไม่ต้องตามไป ข้าขอโทษด้วยที่ทำตัวเป็นภาระเช่นนี้ ข้าไม่เสียใจที่จะตายหรอก แต่มันจะทำให้คุณหนูเฟยเออเจ็บปวด ข้าสามารถรักษาพิษนี้ได้ อ๋อ อะไรนะ แล้วแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยนะครับทุกคนเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานนะครับ ทำคลิปการ์ตูนมังงะเรื่องนี้หรือว่าเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับ ทุกคนนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจพีเขาด้วยนะครับ ชื่อเพจว่า เพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกด ถูกใจเพจพี่เขาด้วยนะครับ ทุกคนส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ